สวัสดีค่ะอยู่กับทิชาพัชรวรรณนะคะวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างต้อม ณหทัยค่ะที่บ้านของเธอในจังหวัดอยุธยาเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงเลยนะคะซึ่งเธอก็เผยเลยค่ะว่าเสียหายไปเกือบ2ล้านบาทเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ต้อม ณหทัยค่ะที่บ้านในจังหวัดอยุธยาถูกน้ำท่วมสูงแถมเรือราคา7หลักยังล่มอีกด้วยค่ะล่าสุดเธอเปิดใจกับ Gossip Star บันเทิงว่าตอนนี้ตนเองยังอาศัยอยู่ในบริเวณชั้น2ของบ้านที่น้ำท่วมกับน้องสาวนะคะซึ่งก็ต้องทำใจค่ะถือเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตที่ต้องผ่านไปให้ได้ส่วนค่าเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ล้านบาทเลยค่ะ
ก็ลึกอะครับระดับน้ำก็น่าจะประมาณ4 เมตรแล้วตอนนี้3 เมตรกว่าๆปีนี้น้ำมาเร็วมากเก็บของไม่ทันแล้วน้ำมาตอนกลางคืนก็เดือดร้อนกันเพราะว่าเก็บของก็ไม่ทันนะน้ำก็ลอยน้ำเสียหายไปแบบว่าของเฟอร์ก็ลอยน้ำไปหลายชิ้นมากแล้วก็ปีนี้ก็มาเจอแบบวิกฤตนี้ก็ถือว่าก็หนักหนาอยู่แต่เราก็สู้กับมันอะก็คือเราก็ต้องอยู่กับมันอะพี่ก็ยังกลับไปอยู่บ้านทุกวันในที่เนี่ยมันมีบ้านอยู่4
ครับ
หลังซึ่งหลังที่สูงของพี่ที่อยู่ได้ทุกวันนี้มันสูงความสูงประมาณ5
ครับ
เมตรกว่าๆ3 หลังจมน้ำไปเรียบร้อย
เรือที่พี่สร้างไว้โอ้โหพัง
เรือที่ล่ม เรือที่ล่มมันเกิดวันที่พายุเข้าอ่ะน้ำเข้าเรือเราก็ช่วยอะไรไม่ทันแล้วค่ะเป็นเรือไม้สักโบราณอ่ะทรงนี้มันเป็นทรงคลาสสิกนะเราก็แบบชอบของโบราณก็อยากจะแบบอนุรักษ์ของเก่าไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต่อไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ข้างบนเป็นห้องพักสามารถนอนได้มีแอร์ทุกอย่างมีความสะดวกสบายแต่ตอนที่เจอช็อกนะจริงๆคือเห็นตอนนี้มันก็โอเคนะอาจจะแบบมันผ่านไปแล้วนะแล้วเราก็ยิ่งมาเห็นคนที่เขาทุกข์มากกว่าเราอ่ะมันมีคนชาวบ้านที่เขาแบบเดือดร้อนมากอะตอนเนี้ยคือขึ้นมาอยู่บนถนนกันแล้วอะเขาทุกข์มากกว่าเราเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องเข้มแข็งอย่าไปเครียดกับมันเพราะถ้าเครียดแล้วมันลงสุขภาพอะ
ครับ อืม
เราต้องปล่อยวางได้พี่ว่าสำคัญที่สุดคือสุขภาพเราอะสำคัญมากกว่าข้าวของเงินทองที่ไม่ตายพี่เชื่อว่าเราหาใหม่ได้
เท่าไหร่ครับ
พี่ว่าของพี่ไม่ต่ำกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า2หลักใกล้ๆเหยียบ2 ล้านแหละเที่ยวเนี้ย
ตอนนี้ระดับน้ำมันลดลงไหมครับพี่
ไม่ลดตอนนี้ทรงอยู่กับทีกลางคืนจะขึ้นวันนี้ขึ้นสูงนะขึ้นสูงกว่าเมื่อวาน
ครับ